สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ครับเหมือนเดิมครับแก้แค้นนี่ที่ครับทอดมันกุ้งครับทอดมันกุ้งนาครับ วัตถุดิบก็มีแป้งทอดกรอบนะครับแป้งทอดกรอบหรือแป้งโกกีอะไรก็ได้แต่เป็นแป้งทอดกรอบนะครับก็อีกสองลูกเลยอันนี้ครับ ใบเล็บครุฑครับนะนู้ครับกุ้งนา นี่นะครับน้ำตีนะครับน้ำตีถึงน้ำเดียวไปปั้นเตียนคือใช้น้ำปูนไส้นะครับน้ำปูนไส้ปูนกินมากเนี่ย ใส่ไข่นะครับสองลูกใส่ไปในน้ำตีเลย ใส่ไข่เลยก็ใส่แป้งครับแป้งทอดกรอบนะครับ แช่ได้หมดนะครับประเภทแป้งทอดกรอบนี่แช่ได้หมดเลย ผสมมันก็ได้ครับได้หมดกับเป็นแป้งทอดกรอบเดี๋ยวแป้งนุ่มมันนิดนึงใส่แป้งโกเกลงไปครับ แล้วก็มาปรุงรสนะครับใส่น้ำตาลทรายนะครับ ส่วนของปรุงนี่เราประมาณเอาเองเลยนะครับเอาให้ทุกปากเราจะเราเดี๋ยวก็ไม่ได้เลยครับ เกยครับเกย นี่ใส่เหมือนแกงเลยนะครับ ใส่พอประมาณครับเราแกงเลย เจอเครื่องแกงกะทิ มันก็ไก่แกงครับแต่เราเติมแป้งไง คือเมื่อเครื่องแกงที่ใส่น้ำตีเหมือนกันแต่เรามาทอดกับอันนี้ ให้คลุกกลาวให้ข้าวกันครับทีนี้ ทีนี้พอลายแป้งได้เสร็จมาแล้วก็ใส่ใบเล็บครุฑครับทีนี้นี่ใบเล็บครุฑ กว้านนะครับใบเล็บครุฑเอามากว้านใส่ลงไปเลย ถึงใบเล็บครุฑนี่ร้อยนะครับตอนมัน หอม นี่ใส่ใบเล็บครุฑแล้วก็ คลุกกลาวแล้วนะครับมันก้าวมันกับแป้ง เรื่องเกลือนี่มันต้องแน่นนะครับทอดมันเพราะว่าในเครื่องแกงมันก็ เขาก็ใส่เกลือมาแล้วนะครับในเครื่องแกงที่ซื้อตามท้องตลาดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเคยมันก็เค็มนะครับให้เราชิมรสชาติก่อนทำไมถึงเราก็เติมได้ครับแต่ถ้าใส่แล้วถ้าเค็มแล้วมันแก้ยากนี่ก็เอากุ้งนานะครับไปล้างสะอาดแล้วก็มาใส่ครับทีนี้
เรา
สดมากนะครับกุ้ง แล้วก็คลุกเคล้าให้กุ้งก้าวมันกับเครื่องเม็ดทุกอย่าง แล้วก็นำไปทอดครับทีนี้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลยนะครับ นี่ อ้อมนะครับพอลงตา กลิ่นใบเล็บครุฑนี่ขึ้นมาคิดว่าอ้อม สุดเบอร์แล้วครับ นูสุกเลยนะครับอยู่ในนู้นอันนึง
อ๋อต่างยาก็บอกคุยว่าในกว่าไปไหนเมน
เดี๋ยวรอให้มันสุกนะครับถึงจะกินกันแล้วครับแต่เดี๋ยว ดีครับ กินกันแล้วครับทอดมันกุ้งกับเกนนี่ นี่ครับ ทอดมันกุ้งนาครับเหมือนเดิมมันก็ทอดไปตีกแล้วอันนี้ทอดแล้ว ยังมีผัดหมูนะครับ ผัดหมูกับเห็ดอะไรไม่รู้ถึงกับแกงกัวพริกนี่ราดมาแล้ว จิ้ม ทอดมัน
ไม่กินเลยไม่กินเลยเดี๋ยวไปเก็บเลย
จุดเบอร์กับตัวมัน
ไม่บอกเขาจ้ะ ไม่ได้มึกเป็นโควิดก็อยู่โรงพยาบาลเร็ว ตกหน้าก็ตกกัน นี่กินตายนี่ร้อยในเสา
ข้าวเจ้ากับ หมุดบนกับมันนี่
เปลี่ยเดียวไปเลย ข้อแล้วนะต่อเดียวข้อแล้วนะให้
สุดเบอร์กับตัวมันกุ้ง อร่อยทุกอย่างป้าน มาปักนอกเลยวะ กรอบอย่างละเอียดเลยมัน สุดเบอร์ อร่อย
ดัดนี้ก้าวไปว่าที่เขาไหว้ของวันปีใหม่ ก็เราว่าเกษตรกรก็อยากเป็นจุ่มเราเกษตรกร
อืม สุดเบอร์ แค่นี้ก็ไปตักมากินปลอมมันได้นะครับ กรอบครับ ทอดมันบานๆกับโรย อาหารในเมืองนี้สู้อาหารมันเราไม่ได้เลย กุ้งก็ไปดักมาจากในคลองครับ บ้านเรา เป็นประจำอย่างรุ่มบุญนะครับบ้านนอกบ้านเรา ในเมืองไม่มีครับคืออย่างเดียวครับแต่อยู่ในเมือง เนี่ยมันเป็นมนต์เสน่ห์ของบ้านนอกเราปักงาซาปรีนะครับอย่างง่ากินได้ ผมก็ถือว่าผมโชคดีนะครับที่ผมได้เกิดอยู่บ้านนอกครับได้วิถีชีวิตได้ใช้วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับเรียบง่าย ถือว่าโชคดีครับ แต่คนอยู่ในเมืองนี้ไม่มีโอกาสได้พบนะครับแบบนี้ พอกับขวางเที่ยงจอมัน ชุดกับ ของเรื่อง กรอบอยู่ถึงใจครับ ได้ครับ พืชเบอร์ ตามกินได้ครับ ถึงมาจากกุ้งนาจากกุ้งข้าวกุ้งก็ได้กุ้งเล่ก็ได้ครับได้หมด ทอดมัน บอกว่ากุ้งหน้านี้มันห้ายากครับห้ายากห้ากินยาก
เรากินน้ำ
อืม อืม ว่ากับตัวมัน
5 1 10คูณกันลงเลยเอา
อืม
ถึงเอา3 4 10 10หลบยาว
ว่า อืม
เอา3 4 10คูณกันหลบยาว
แต่ว่าถ้าออกหนึ่งห้าครับผมกาช่วยเชียร์รอกันนะ
101
อืม
ป้า 101ด้วย
ว่ากับ
นี่จะเจอคนรอยแล้วว่าเจอทุกใจกันแล้ว
มันเบอร์อุ่นหนูมาตัวเล็กกันแบบนั้นเลย
ป้าไปแล้วครับ ครับเมนูทอดมันกุ้งนาครับ ยิ้มเหมือนเคย แต่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง P.ปิง เอ็มซีแล้วครับ Facebook P.ปิง เอ็มซีนะครับ ครับเมนูหน้าเป็นเมนูได้รอติดตามช่องครับทางช่องของ P.ปิง เอ็มซี แล้วก็ Facebook แขวนเพจนะครับครัว P.ปิงกับ Facebook ส่วนตัว P.ปิง เอ็มซีครับ อยากติดตามช่วยนะได้ก็ตักเช็ดเข้ามาติดตามได้เสมอกับยินดีครับยินดี สำหรับวันนี้ลาไปเพียงแต่นี้ครับผม สวัสดีครับ